อสวัสดีตอนแรงๆทุกคนเลยหลังจากเข้ากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พักผ่อนที่นี้ที่น้อยวันนี้ก็แยกย้ายกันเอาไปหาอยู่หากินนะติดตามเบื้องรอบแรงทุกคนเลยทีมงานเฮาลายอยู่ครับผู้เลื่อมซีมันนะติดตามเบื้องบัดมาโฮมกันตอนแรงเพื่อเฮากไปหาจอบเบื้องเงินหาเลขเบื้องใกล้ขึ้นข้อเลยทุกคนนะฮะฟังเบื้องใกล้ขึ้นข้อตอนค้ำๆนะค้ำๆเพร่ะเรยังลบขึ้นมากอ่ะเดี๋ยวติดตามครับเบื้องครับ้มน่งกัน รงนี้นี่ก็อากาศหนาวแห้งทุกคนเลยเอามาป้าก็ล่มแห้งแท้เี้เมื่อคืนนี่ก็บะมอนว่าร่มแห้งชอบ,บิงังมะแลงนี่มันสีมีเขตมะนาวห้องบอ่ว่าล่มนาวเนี๋ยวนี้เขตมะนาวมันเคยห้องอยูตามเลาะหอยนี่นะเอาไปารัดแรงเท่ากันอืมนี่ทุกคนนะกระต้อมเฮ็ดบดนะเด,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 ดี๋ยวกระต้อมเฮ็ดนี่ หมอนเพิ่นเอามื่นเฮาแกงกินเมื่อกี้นี้กับเจ้าเพิ่นเอาบอลเลยเฮ็ดมันเลิมอ้ออีลวทุกคนเลยสามสี่เธอแล้วเห็นอ้อปีนี้นะเฮ็ดบดนฝนตกห้ามมือรอบกินนี่นะเฮ็ดมันก็เลยอ้อฝนตกห้ามหอนมันซุ้มคันเลหะเฮ็ดกับเจ้าบ่าพอได้แกงยู่ยเด้ตอนแรกนี่ก็แต่ว่าเฮาไปหานละแรงกับสีหาเลบ่งเลยหาเย็มบ่งเฮ็ดเห็นเพิ่งก็เอากนเลยตอนแรกนี่นะตัวนี้ก็นะตัวนี้นี่คือสีแมน ตั้งแต่รอบก้อนของมันอ้อนจนกระแดงนะเฮ็ดกระแดงนี่ก็เป็นราคาทุกคนเลยเป็นราคาเลยเห็ดกระแดงหุบโอ้เตโอลายยุเจอรี่นี่คนโบเห็นนะแมนเห็นตอนมันยังอ่อนเสุดคักเลยนี่หุบคนอ่อนเออต้อคนโบเห็นห่อนี้ทุกคนเลยบังเฉกเชอดทางอยู่นะเอามาเชิญผู้เริ่มบอกขี้ค้านเถอะ แบบโบกี้คานเฮ็ดแนวกินนะปิดเมื่อเลยกะเอาไปแช่น้ำทุกคนเห็ดกระแดงกะไปแช่น้ำแล้วก็มาซอยเอาไปนึง่งเอาไปซุปแซ่บได้เห็ดกระแดงกะตัวมันกระแดงกันนี่นี่เต็มหอดเลยเนาะพูกนกะโอ้โบเห็นตัวมันอ้อนว่าเชยเห็นตัวมันอ้อนอีกครั้งเลย บอลสัตว์ป่ามันลงมากินน้ำทุกคนคขี้นกอะนะเป็นอ่างอยู่นะบอลนี้เงาเขาไปเนือ้อกูทำนะมันได้ถือคมมามันถือคมมาเีรยงเขาไปบึง้งนกบินโอ้ทีนี่เขาเข้ามานะบินเจอดออก ปลาดุดเนี่ยโอ้โหตัอ๊อามากลางด่านทุกคนเลยเนี่ยนะหอยแบบไงแล้วหอยหมูป้านะหมูามากลางด่านทุกคนเลยมันดุดอยู่อ่างน้ำนี่นี่อ้ากระดุดนี่นะเนี่ยยังมันไหมยอยู่ หมูป่าควัดกนะีโซบมันจกเข้าไปแล้วทุกคนหนะอยหมูใหญ่เบิึงมัน,นะมนดูดหาก,กินแถมนมวมันอืเจอแต่หอยหมูหมูดูดหาก,กินแถวมนันทุกคนหมูอ่อกางด่านแล้วนะ คำคำมาแล้วก็ล่มแห้งขนาดทุกคนเลยล่มพัดพูดๆอยู่นะะทาะเว่นกาสิตกดินแล้วบันนี้ทุกคนเย่ยเนี่ยเป่งงลงละ ยังบ่ทันไดอยังเลยย,ลยิ่งกระหองเมื่อกี้นี่เกิดลาดเสียวสูงโคทุกคนเดีย๋ยวเราเลยบ่ได้มันบรรยากาศย่ำคำคำ,คำทุกคนเอ้ยโคนด,ดีย่ำหนาวนี่แต่แต่เหมาะแต่ควันใส่เสื้อผ้าขึ้นเบื้งบองบนหน้าผาเน,นี่นี่หมอนี้นี่ค่อยเห็นหอดบ้านช่วง,งย่ำฝนเนี่ยเดี๋ยวนี้แล้วมันเป็นเหมาะมันค่อยบ่เห็นช่วงบ้านย่ำหนาวเค่อยลงไปพ ควันไฟทีมงานเท่าไรบอลน,นะเออคยไหมทีมงานเท่านึงเข้าเลยทุกคนควันไฟอยู่บอลนะบอลเท่าพัก้วบอลนนะัออ่นเฮ้งมาคอยบึงเห็นคักขนาดทุกคนนะเลย ลงไปทั้งลุ่มก็เป็นหน้าผานะเห็นโทมัดควันไฟทีมงานเฮานี่ก็เห็นคักนะเห็นคักเลยควันไฟทีมงานเฮาทีมงานเฮาน่าจะมาแเลยนี่อยู่บอลทั้งเทิงนี้มันเป็นขี้หินแบบขึ้นมาทั้งเทิงนี่เราเป็นขี้หินอเริงอยู่นะทุกคน อีบอนะก็มีรรำอีกโอ้ค่อยลงไปทั้งตะเวนตกเห็นโทมดเลยนะนทางนี้ทางเหนือนั้นบอลห้าพักควันไฟบอลห้าพัก บอลหอยยุ่นี่ก็เป็นหน้าผาด้อยหินน้อยเดียวนะมันยังกัดเงียบเมือแรงเอาทุกคนบอลมอนเพิ่มโทรมาเมื่อกี้นี่นะเพิ่งยิงหมูทุกคนเลยบอลมอนยิงหมูนะโอ้เพิ่งยิงอยู่ฟ้าน,นั้นเพิ่นวานะเฮาเพิ่งมายืนอยู่บอนนี้ละปัดสัญญาณน,นะพอดีบอลมอนโทรมา เพิ่งยิ่งอยู่เชิงนี้เลยเพิ่นวานเพิ่นโถมานเซาะเฮากี่นี่เพิ่นยู่หโผู้ฟ้านั่นเดี๋ยวนี้กําลังน้ำห้อยอยู่มันมันแรนมากนะนี่เพิ่นวานะเดี๋ยวเฮาสีขึ้นไปรัดนะนี่บอม่อนเพิ่งน้ำห้อยเดี๋ยวเฮาสีขึ้นไปรัดทุกคนหมู่โตบักไงนึงนะเพิ่นวาวนะเดี๋ยวสีขึ้นไปรัดทุกคนเดี๋ยวติดตามเบื้องน้ำกันนะบอม่อนเพิ่งกําลังน้ำห้อยอยู่โกนห้วยผู้ตัวนี้อยู่หโผู้ฟ้านะเพิ่งยิ่งนะเดี๋ยวไปเบื้องน้ำกัน อดีบอมอนเอิญโบทุกคนเลยพันยาแล้วนะพันน้ำโบเห็นห้อยมันพ่นวานะพูพันเอิญโบเขากี่นี้นะเขาก็สีได้ลงวันนี้นะพอนวานเดียวเดี๋ยวสีท่าถามเมื่อพ่นหมู่หญ่ได้พ่นวานนะพ่นยิ่งนะเดี๋ยวท่าถามเมื่อพ่นบัดหอดบัดครบกันหมดที่พักทุกคนเลยหมู่หญ่พ่นวานนะพ่นยิ่งพ่นโทมากนะเขาไปรัดอยู่พีเลยนังรัดอยู่หงเติมจนคำนะเนี่ยพอดีพ่นยานนำแล้วก็บพ่นเอินเฮาอยู่ตะโกนโฮืยปู บัดนี้เฮากับสีได้เมื่อก้อนทุกคน,นเดี๋ยวถ้าถามเพิ่อนยู่ที่พักเขเลบัดครบกันพูดนะอา้ามาฮอดที่พักแล้วทุกคนเลยไซนีซนผ่านเนี่ยบอกให้ไปรัดหมู่เนี่นยได้เดี๋ยวนี้เนี่ยได้เดี๋ยวนี้ป๊อบมันมีเห็นห้อย่ให้ลกูกรนป้าเห,เหนี่ฮป้าป้าเฮสิเลินเอาป้าเฮลงมาโดนนั่นเซิงโดนนั่นนำ้นำน้ำขึ้นไปแต่ดา,ดาดตะบุน้อยนึงมันลงไปแล้วมันมีที่หินพักลายๆโดนเห่าท่าย เป็นขีนทางเขาบังบดบังเบ็ดนั่นเด้เ<อ>มันล่งอยู่ห้ามูนะซักลงรถห้อยม,นอมันนะบเขาว่ามันห้ามนะห้ามอยู่พี่เขาเบิงนี้นะนนนห้ามอยู่บอลนึงด่านหนกุ๊กกับนี้เห็นปะก็มันห้อยมันห้ามอยู่บอลนึงเขาไปพุ่นะห้อยมันมาตะพูห้อยมันไม่ไหมเยะหมูนะออเอาเลยมันห้ามนะห้ามอยู่พี่เขาว่านะเขาบอกเ่นไปรักระเถิอหมูมูมูมาตะพีปะเออมาตะพี เขาคีโน่อยู he ่เพ uh, oh, ื่อเฮให้ม right ันดิ้นเขาแล้วมันขึ้นไปมันแลงมันเชื่อโตเพ่เช่เพ่เช่โควิดดงไปดงไปบ้านที่สองแล้วก็ไปแล้วก็เง่งเงงเงงแล้วไปไปแต่ล้มมานะจะหายพวกเจ้าไอ้ด่าดนี่ยหมูใหญ่เขาเลยสามโซ่สามแล้หมูโตที่เขาได้นั้นขนาดนั้นอันนั้นล่ะหามเสื้อโคนเสื้อสูเซซ้อสัตว์แล้วหมูนักใหญ่นึง เต้นมากลุลุลุ้สุดขัอน้อยนี่เต้นลิมจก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 มากฮ่าฮ่าฮฮาไปนั่งฟังเหมือจะดักเหมือจะฟังเอาเลยโมนี้เนี่ยเลิกก่อกี่แรงยังไรโมอนี้เฮ้ยลาบกับห่อบ่ปีงกันเนาะไมโด่ได้เพื่อนเนี่ยถุเจ้านะได้นกเนี่ยแหละนกมาเติมอ้ลูกเขาก็ได้ เขาก็ได้ม<อ>่ยิงออเครือบอดนี่เราเขานะไปบอน,นี่อยูนิ <c ười> นี่จะยิงยูไกลเต้หวานดีเลยพอได้กินเนาะพอได้กินอ๋อ,อขอเพชรคอยนะไอด้ดองโซดตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าเอ้ยเกือบว่าวุดกฟังอันนี้แนวอันของกินทีมงานเขาได้มาเมื่อนี้ทุกคน นกอันนกพลวอนิมอนนกกระตงคาได้เนาะนกอันนี้นะนกกระตงเราเทิ้งทีนี่ตัวนั้นก็นกเขานกเขาอันนี้ยิงเคเบิลนี่มันได้ป่อนกนกหงมอนีน่ะมอนตัวบักใหญ่เนาะกอยทุกคนเลยมันจุสวัดอยู่ไอ้ฟีนด้วยแมวไม่ตั้งนี่งหาพอดีเลยนะแม่พ่อเล่น อตามพูดเด็กนกเขากลกวคนแล้วแล้วทุกคนเลยจะมาจี <su> ้ก็มานนี้นี่นกอันตัวนกเขามั่นครับท่านนี้น่จังแต่มั่นมันตัวนี้นกกระตงนกกระตงสัตว์ใหญ่นะตีเหลงแล้วก็ขี้ศพเหลงพวกอนี้นกนี่กระเล่นแล้วก็นกปลาดิวตัวนี้นกเหลืงสีมาจี้ไว้ยามันหนาวนะตัวนี้ก็ต้มเครื่องท้องอันกระห้อสีเฮ็ดน้ำสดปบะมอนเพิ่นเอากระอลอไปจี้แล้ว เราไปเดินเลี่ยแล้วไม่บอลลามั้งบอล้าเลยมันลาไม่มันครับได้ทุกคนนกยามนี้นี่นกยามนี้มันกินบงกินบงเลยก็กินดอกนะดอกไม้ละแอน mặt giật xoạt khẩu ai phân độ đây cả khẩu xáy cpc khẩu có lời đây lo nhìn cả mưa toàn khắm đấy đấy tôi này có phốt bốc bốc ก๋อมันลีนกเขานี่เนุกไอลุลุตไม่ไม่มันพี่ลึกทุกคนเลยเนาะอ๋อนกเขามันพี่ลึกอะไรนี่ตัวนี้ก็ตั้งกี่เมล้วก็ ยืนยันบ่เท่เออะไม่เท่ปิงวันเราบอกให้บริปะเนี่ยเมือ่อเช้าฮ็ดยิงเให้ได้มือม่อเช<า><า>้ายิงหนาวหนาวปะเนี่ตัวนี้บอมมอนจีเอาซีนมันหนูได้ไปยิงไหมหนังนี่หนังยาบแล้วก็คลัทให้คอยวันนี้ก็หอหนังยา,าบนะ ได้ยินเสียงเงินสองสามโตมืนเท่าขึ้นไปมือกลังเว้นไปปิดจอบมันมันไกลเอยงมาเลยฝนพยายมาติขานถือถือหลายนู่นแต่ว่ามุดมัดอันดเด้ถือมาเอฟถือมนมีดีเอฟเลยจะท่าท่ายหบนะครับ a plain game

มึงอยู่น้ำน,ำน,ไหนหีไม่หนาวนะขึ้นมาตั้งหนาวเข้าจานปา่าไนไม่หล่นการเช็ข้าพุงหงหงกจโ้เข้ามีจ้าเขามันเตะดิต้มอ,ออกก็ได้มีมีอันซื้อไลอันอะไรเนี่ยเขาก็เลยมีโคมีอ้อ,อ ไม่มันเค็มนะล้างแล้วบ่มือมีล้างในมือสดเองลาบกระหอบเค็มแล้วว่ะจะก้อยกระหอบเค็มเลยโอ้ยมือสดป่ามันเหรออันนั้นแซบ่บมือสดเกาะมือจอดเมื่อกี้นะี้เฮาได้มีดนี่พนะอดีเอาเลือดตัวเฮาเลยเอ็ดเลือดแป,งดปลงเนาะบอสไปลาบเลือดก,กระหอบเลย ใช่ okay. มาแต่การป่านี่มานบ่มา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 พอได้ปิ้งอยู่บ่โมเล้งนี่ปิ้งแล้วแล้วนี่นโอ้ปลาเข่งก็ได้นี่นะออโอะ้มาก็ได้ซ้ำนี้แหละนี่การด้วยเดียวหนึง่งเออหอยกับกี้ก็เอาเอาปลาดุกก็ได้โอ้ปลาดุกได้พอได้ปิง้งอยู่นเนาะยอดเลยคอยกับห่อ ยังคมลงเล้นมันเริมก่อนวกนายายามันเลงกินแล้วนอนกันเยอมันวันประหารเนี่ยเอาขีดิฉายโข<า>นะลกขนะ้อขับ้าเสียเลยโอ้โหเซีนพงพลาพ้าเนาะลายได้กระซัามจรู้เต่ละครอ,อันนี้ละคนบคุคคลเลยนะมันก็มีเาเนื้อานังนะหญ้ามันเขาปนกันเอา เท่าจะนกันเือ่อ,องกันเลยนี่มันจะกระดนบ้าดีวลวแล้วเลยขวดีเลยนุ่โคข้าไม้ให้อ้าวกระด่นจนง่านี้เชือเห็นมันเฮียได้ลูบได้ลูบบ่อ่ได้แต่จานปากว้างเลยเื่อเือเป็นโน,โน,นเลยเื่อแต่ตอนนางกอทีเลยี่เ้าดินนะวันอื่นัง ไปซื้อซีมเพื่อนนี่ชิมออนว่าว่าเพิ่นฆ้า้ะฆ้าไปสาวันมาหนั่งหอนนะิ่นให้โอเคชิมเบิ้งเบิ้งซีมมก่อนบันระดับนี้นะเราต้องซีมนะระดับนี้เอ็ดแล้วนะประมาณเนาะเข็มมือเจ้านะไมีเข็มเดี๋ยวทาปีงป่าจังน้อยทุกคนเลยเดี๋ยวเขากิน ปิงปานบาบรทไทยไปการเอายู่โฮยนี่ลงไปกินย <c oughs> ิงเอายู่โฮยนี่หน่อยหนึ่งเดยพอแต่ปิงบุบุยะแนวกินมาป้าทุกคนเลยตบหัวยมาหาตบตายแรมาใส่ตัวไหยิงพอดบามันมีแนายล้มันมานละมันนายแล้วทุกคนเลยวันนี้พอโม่นพอแต่ย่อมันพอแต่ยิงย่อมัน เห็นน้อยนึงเหายงอมเอาเจ้ามีเขากินก้อนบ่เฮ้ยได้จังเอาปิ้งปลาตาลังบ่กินก้อนนะกกินน้อมาได้บ่บู้ไทยเว้ยมันยากเลยนะของเสพตัวได้เนห่ยบดก้อนเนี่ยมาทุกคนเ้าแรงน้ำกันก้อยกับฮอตอนนี้ก็กินข้าวมอเลยเอาทั้มาเบอร์เดียวเเอาาบัว

ทังอือทั้งอ้าแล้วไปพากันกลับมอคคีหมดนเป่าแบบนั้นมอนมดมอีกมาแล้วมอดนะที่ฮาใส่ซอสด้วหมอนเลเบากินมาคิดจำกินไปหเตรกยังมีเยอะมดอมีีแล้วด่ะก็ห่อสองโตพว่ามัมีพ่อกินแ้ตาใหญ่ก็ท้องน่มเขามีเยอะข้าวเพิ่เรื่องมันนี้นอิ่มข้าวเว้นดีปะมีข้าวมาด้ปะ ยันเยอะเออตีมมมูนกินน้ำมูใช่ไหมาาซ้ำสองนารานเฮ้าอืมปั่นคนอันเด้อเลื่อโองสายในป่า เขากินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยเขาก็ลงไปหาอาบน้ำอาบในขึ้นมาพักผ่อนนะทำอิดว่ายืนเอาไปการป่ามันหนาวกะละทุกคนเลยคือขาลงน้ำนะทีมงานเขาก็หาอยู่หานอนนี่แขวนเปีเพิ่มมันเลยนีทแล้วไหนทีแล้วบ่นอนอ้อมกล่องไฟทุกคนเลยหนาวมันหนาวดิป่าผมไปไม่ได้ฮะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สีไดฟฟ้าไว้สำหนี้ก่อนทุกคนผมมี่เรล่อยลายเดี๋ยวติดตามคลิปวิดีโอหน้าต่อไปไปก่อนคลิปนี้